สวัสดีครับวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัวล้อใบพัดนะเป็นล้อตรงรุ่นของ นิสสัน Navara นะครับตัวนี้เป็นงานไทย Predator นะครับสเปคจะเป็นขอบ 18 นิ้วกว้าง 9 ออฟ 15 นะครับ ล้อตัวนี้ล้นนะครับล้นนิดนึงนะครับ เป็นสีดำเงานะตัวนี้มี ตรงขอบเนี้ยเป็นริมสีน้ำเงินนะครับเป็นงาน CNC นะครับตัวสติกเกอร์ตรงนี้เป็นงานกึ่ง CNC เหมือนกันนะครับสเปคขอบ 18 กว้าง 9 ออฟ 0 นะ เป็นใบพัดนะครับใบพัดคือว่าเป็นรูปใบพัดนะครับที่เขาพูดกันคือเป็นรูปใบพัดนะครับตัวนี้เป็นใบพัด 7 ก้านนะ เป็นสเปคใบพัด 7 ก้านนะครับก้านค่อนข้างที่จะมีมิติที่ยกนะครับ ยกออกมานะครับเห็นไหมมันจะยกมิติมันจะยกออกมานะครับสวยมากๆเลยนะ ดุมจะเป็นตรงรุ่นนิสสัน Navara นะครับตัวนี้ ดุมตรงนี้ใส่กับปลอกนิสสัน Navara ได้เลยนะครับ6รู Navara นะครับ ตรงนี้สำคัญมากๆนะครับต้องเป็นล้อตรงรุ่นเท่านั้นนะครับ ในส่วนของตัวก้านนะ ก้านจะมีมิติที่โอเวอร์ออกมา กว่าขอบล้อนะครับ ขับดีๆนะครับขับดีๆนะดูใกล้ๆครับ ตรงเนี้ยมันจะขูดขอบง่ายนะระวังด้วยนะครับถ้าขูดแล้วมันซ่อมยากมากๆนะครับ แล้วตัวนี้เป็นงานไทยเลยนะครับ แล้วก็ สีจะเป็นสีดำเงาแบบ ดำเลยนะสีเป็นโทนดำนะครับดำเงาเลยนะ ตอนนี้มีสีเดียวแล้วก็เหลืออยู่ชุดเดียวนะครับที่ร้านนะครับ ราคาอยู่ที่ 16,000 บาทนะครับตัวนี้ ประกบยางก็บวกเงินประมาณ 7,000 ถึง 10,000 บาทนะครับแล้วแต่รุ่นยางแล้วแต่ขนาดยางนะครับ ก็ลองไว้ดูเป็นตัวเลือกแล้วกันนะครับ ก็สนใจ ลองสอบถามได้เลยนะครับตรงนี้ตรงรุ่นนิสสัน Navara นะครับ รถที่มีโป่งอยู่แล้วก็ไม่ล้นนะครับแต่ถ้าไม่มีโป่งก็ล้นนิดนึงนะครับล้นอยู่แล้วนะครับตัวนี้ สนใจสอบถามได้เลยนะครับที่นครทรัพย์ยางยนต์ 0945409999 สวัสดีครับ Perfect.